ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกะมีงัวไทยพื้นบ้านโคแม่ลูกมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เดี๋ยวก่อนเรียน ผมขอนำเรียนกฎกติกาสั้นๆก่อนครับพี่น้องครับ งัวทางช่องนี่ บริการส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรแรกแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่พ่อแม่พี่น้องมัก กะต้องซอยคาน้ำมูกน้ำมันครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับธรรมะครับพี่น้องครับ อ่ะ แล้วก็ยัง ถ้ามีตำหนิ รูปพรรณสันฐานบางใดผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปเลยนะครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าจุดนั้นตัวนั้นบ่มีตำหนิครับอ่ะบริหารกับมาเมืองงัวครับพี่น้องครับ งัวกะมีแม่ลูกอยู่สองโคมโคมนี่แม่ลูกผู้ขอขายยกด้วยครับพี่น้องครับ อ่าโคมนี่แม่ลูกเมียแม่ลูกผู้งัวลูกแรก แม่ลูกเมียงัวลูกตัวที่สองความสูงเฉลี่ยกะ ร้อยยี่สิบบวกไปหาร้อยยี่สิบห้าบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับ ในราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทเลยครับ สองโคมเลยครับสี่โตครับพี่น้องครับ เราก็ส่งมาบ้านมาซองก็ยังเก็บเงินครับ นี่ครับสวยๆลูกเมีย อ่าลูกเมียก็สิอายุสองเดือนกว่านี่ครับพี่น้องครับ ลูกผู้ก็สิอายุอ่าสามเดือนกว่า โดยประมาณครับพี่น้องครับนี่ครับลูกเมีย งัวไทยพื้นบ้านก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับลูกผู้ ลูกผู้งัวลูกแรกครับ อ่า อ้วนท้วนสมบูรณ์ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งสองคมครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยนะครับพี่น้องครับ ขายถึกๆให้ชินอชิดถึงกันไปเลยครับ รับประกันความคุ้มค่า รับประกันว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับท่านใดมีทุนมีห้อนหนาซื้อเจ็บครับ ย้ำอีกที่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยได้แม่ลูกสองโคมนะครับ ก็นี่ซื้อปรึกษากัน ภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกับจ้องคอยซื้อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าผัวเมียเห็นดีน้ำกันพ่อเมียเห็นดีน้ำกันโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ถ้าไม่เห็นดีน้ำกันก็จะซื้อครับพี่น้องครับ ครับแม่ลูกผูก็สวยครับพี่น้องครับ อ่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางแม่ลูกเมียก็สวยพ่อเลี้ยง ไม่แยกนะครับแต่แยกมันสิเป็นงัวแพง พ่อแม่พี่น้องก็สิว่างัวแพงอีกแต่แยกมันอันนี้ครับเอาขายยกไว้น้ำกันครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทด้วยครับฝากเบอร์โทรอีกรอบครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ